วันนี้เรายึดช่องแล้วมา
ยึดช่องโบเลยวันนี้
สามชั้นเกาหลี
รามยองหม้อไฟรามยองหม้อไฟ
รามยองหม้อไฟ
เพราะว่ามาแบบนี้ร่างกายคนเรามันรับไม่ได้
ครับ
ก็เลยต้อง
มันช็อกใช่ไหมฮะ
ใช่ช็อกแล้วเป็นกันแทบทุกคนเลยตอนนี้ไข้หวัด มาแล้วแน่ มาตอนแรกจืด
ไม่ปกติไอ้นี่มันไม่เผ็ดนะ
พริกเกาหลีไม่เผ็ดพริกไทยอะเผ็ด
อุ้ยโดนอะไรอ่ะ
ร้อน
อ๋อ
เข้าไปเลย
อ๋อ
คุณสู้ไม่เป็น
bowkanyarat เย้
ฮายสวัสดีค่ะ
เฮ้ยสวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันดี
วันนี้เรายึดช่องแล้วมา
ยึดช่องโบเลยวันนี้
วันนี้ลุงน้อยกับโบ
ลุงน้อยกับโบก็นิดนึงเพราะว่าตอนนี้ทุกคนเพื่อนๆในแฟนคลับทุกคนเลยนะบอกเลยว่าอากาศเปลี่ยน
ต้องระวังตัว
คือมันมา2 วันน่ะประเทศเราอะ
คือหนาว
อะไรรู้ป่ะลมมันมา2 วันลมหนาวอะโอ้โหมันมาแบบมันรีบมาแล้วมันรีบไปอะมันปลิวมาจากไหนไม่รู้วันแรกนะโคตรดีใจเลยอากาศดีมากเลย
เย็นใช่ไหม
มาก็มาเดินเล่นหน้าบ้านเดี๋ยวเราต้องเตรียมเสื้อหนาวละอะไรอย่างเงี้ยแบบเนี้ยไอ้ห่าเลยหายโทษทีมา2 วันวันนี้เราเข้าเรื่องเดี๋ยวเราทำกันเสร็จแล้วเดี๋ยวโบเขาก็จะเอามากินใช่ไหม
ได้วันนี้เราทำเมนูอะไรครับมะ
อะไรอะ
สามชั้นเกาหลี
รามยองหม้อไฟรามยองหม้อไฟ
รามยองหม้อไฟ
โอ้โห
ใช่ป่ะ
ใช่ฮะใช่ฮะ
นี้มาม่าเก่งว่ะ
เข้าครัวกับโบ
เกาหลีกินอย่างนี้
หั่นเป็นพิธีฮะ
เป็นพิธีค่ะพิธีอะไร
พิธีไหว้สา
ไม่ใช่หรือเรียกว่าพิธีรีตอง
พิธีรีตอง แต่ตองนี่คือเราต้องเอามาจัดใช่ไหมครับ
ใช่เอามาจัดอะไร
จัดจานฮะ
จัดขันหมากตุทีขอโบจัดขันหมากตุทีขอโบ
โอ้
ตุทีไปไม่เป็นเลย
เก็บเงินถึงนี่คือขอเลย
ต้องเจอแบบนี้ทีมาไม่เรียกเยอะหรอกที มาไม่เรียกอะไรตุทีเลยแค่ตุทีรักโบดูแลโบอ่ะมาก็โอเค
โอ้โหอันนั้นมันแน่นอนอยู่แล้วครับ
ใช่แค่นั้นแหละขอแค่นั้นแหละตุทีไม่ต้องเก็บเยอะสัก 5-6 ล้านก็พอ มากเลยน่าทำเนี่ยหมูกรอบ เห็นหมูนึกก็ทำหมูกรอบกัน เฮ้ยมันต้องยก ไปละ
เข้าครัวกับโบ
มึนมากหมาโบหนีผีทั้งคือแบบเมื่อกี้
ผีอะไรเล่าก่อน
คือไม่สบายทุกคนต้องเข้าใจบอก
ไม่ต้อง
ผีกะหรือเปล่าคุณโบพี่บูไหมผีกะมาเลียหน้าคุณโบ
ดันลม ก็
คืออะไรวะ
เขาไปบนกับศาลมา
อีบูมน่ากลัวมากคืออะไรว่าไปประกวดแล้วอยู่ดีๆน้องๆก็บอกว่าช่วยด้วยบูมมันไปบน
ดัน ดันขึ้น
คือโบพยายามไม่ยุ่งกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะโบกลัวแบบโบไม่โบกลัวเขาไม่รู้ไงว่าเขาเป็นไง
ไอ้บูมไปบนแล้วคราวนี้ก็โชคดีที่ไม่ได้เลยเลยโชคดีที่ไม่ได้เลยเลย
ก็ขออย่าให้มีอุปสรรคใดๆทั้งสิ้น ขอให้เดินมาเหมือนผีกะเลียหน้า ขอให้ได้มง สาธุ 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 โบและหม่าม้ามงกูจะให้โบกับหม่าม้ามาลำแก้บนเจ้าค่ะ
ไม่ได้เลยเลยค่ะทุกคนไปประกวดครั้งนี้แต่จริงๆอ่ะก็รู้สึกว่าไปประกวดอยู่แล้วแบบอยากที่จะลองอะไรใหม่ๆอยู่แล้วไม่ได้รู้สึกอะไรเลยแม่สภาพเราสองคนจะไปหวังอะไร
เรียนรู้ใช่ ไม่รู้สึกเลย
มาครับ
เดี๋ยวนี้มีป้ายไฟด้วยนะคะ ดีค่ะมามานะคะ สุนีเสือเปียค่ะ อายุ
จัดเต็มจัดเต็ม
54 ปีค่ะ
ไปไม่ถูกเลย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญารัตน์ปิยะนันทสมดี ชื่อเล่นชื่อโบค่ะ อายุ 27 ปี คำขอโทษค่ะ คติประจำใจ อย่ากลัวที่จะลงมือทำ ถ้าความฝันนั้นยังไม่เป็นจริงค่ะ ก็ประมาณนั้นทุกคน แล้วก็เมื่อกี้นอนฝันว่าอะไรวะ ฝันว่าไปฟิตเนส ไอ้ฝันว่าไปเรียนดนตรีอยู่ดีไปเรียนดนตรีเฉยเลยอะ
อันนี้นอนจริงจังนะ
อุ๊ยกินยาไป2 เม็ดอะ
ไลน์ไปก็ไม่ตอบโทรไปก็ไม่ตอบ
ขนาดเนี่ยไอเนี่ยมันเวลาใครโทรจะสั่นนะไม่ได้ยินไกลเลยมันหลับลึกมากแม่เพราะโบไม่บายอะแล้วทีเนี้ยโบก็ตื่นขึ้นมาแล้วมันเจอเหมือนคนแอบมองหลายคนอะแล้วโบก็เฮ้ยอะไรวะรู้สึกได้มันเป็นผีอะ
รู้ว่าเจ้ากรรมนายเวรมาตามเนี่ยโบต้องทำบุญเนี่ยอีหอยก็เหยียบเขา
หอยไอหอยที่โบไปเหยียบโบทำบุญให้มันแล้วนะเออเพราะว่าโบไปประกวดแล้วโบเหยียบหอยแน่เลยโบเลยไม่ได้เลยเลยวันที่โบไปซ้อมอะโบเดินไปเข้าห้องน้ำแล้วรีบมากในวัดอะโบเดินปุ๊บแล้วก็แกรบแล้วไอ้เพชรบอกว่า หอยทากในใจโบแบบชิบหายแล้ว
เธอต้องให้ม้าเล่าตอนงานแต่งงานแบบม้าเผชิญเลยนะฮะตอนที่ผมขับรถไปส่งอ่ะ
อ๋ออันนั้น
แม่เล่าแล้วร้องไห้เลยรู้เปล่า
มาเล่าสองช่องนะมาก็ร้องสองช่อง
แล้วช่องนี้จะไม่ร้องได้หรอ
ใช่คือแบบว่าเราอะ ไม่คิดไงสุธีว่า
ครับผม
เส้นได้เราเหมือนมันเส้นได้ที่แบบเกือบขาดแล้ววันนั้นแบบ
ชีวิตเหมือนเส้นได้
เหมือนแบบมันแขวนเอาไว้แบบเราจะรอดมาได้ยังไงมันไม่มีใครรู้หรอกว่าวันนั้นน่ะมันเกิดอะไร
เดี๋ยวหมูเดี๋ยวเราคิดเอง
ฟังไหมล่ะ
ฟัง
ดูฟังอยู่นะแม่
ต้องฟังนะ
มันไม่มีใครรู้เลยว่าวันนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วไงต่อ
ก็เกือบไม่ได้กลับมานั่งอยู่ตรงเนี้ยก็เกือบไม่ได้กลับมานั่งอยู่ตรงเนี้ย
ว้ายจริงหรือเปล่า
จริงๆอันนี้ น่ะเห็นไหม
ไม่
มันชอบเบรก
มีต้องบอกก่อนว่าโบไม่ชอบมีด้วย
อ้าว
เพราะว่ามีอะทำอะไรไม่เคยบอก
มันมาด่าอีกแล้ว
เอ้าทำอะไรไม่บอกได้ยังไง
มาบอกให้สุธีไปบอกสุธีไม่บอก
สุธีบอกแม่บอกเหรอ
บอกสุธีไปบอกโบก่อนแต่สุธีอ่ะไม่รู้ว่า
ม้าฝากพี่บีมาบอกเรา
ว่า
ว่าไปส่งม้าหน่อย
แล้ว
เราก็เลยไปส่งม้า
สุธีไม่รู้
แล้วรู้ตอนไหนว่าไปตามสามต้น
ก็ตอนที่เขาบอกว่าไปส่งแป๊บนึง ไปส่งพี่
แล้วตอนนั้นอ่ะคือขึ้นรถไปหรือยัง
เราเป็นคนขับ
ไปแล้ว
ขึ้นรถหรือยังแล้วแบบขับไปไกลหรือยังทำไมถึงไม่โทรบอก
ไม่คือตอนแรกคือเขาไม่ได้เอา map เขาไม่ได้เอา map ให้เราดูว่ามันอยู่ไหนเขาบอกว่า10 กิโล และตอนแรกเขานำทางให้เรา แล้วพอมันขับไปได้สักพักเราก็เลย
แล้วมาก็ไม่รู้เหรอว่า10ว่าไม่ใช่10
มาก็ไม่รู้
มาไม่รู้มานึกว่าอยู่ตรงนี้ แล้ว
ไม่เอาออกนะเพื่อน
เอาออกอันนี้คือวันไอ้นี่นะวันแต่งแจ้แล้ววันนี้มีญาติแล้ววันนี้คือญาติให้ไปส่งคือไม่ได้เป็นอะไรหรอกญาติให้ไปส่งอะแต่โบโมโหตรงที่ว่าทำไมไม่ให้โบไปด้วยเพราะว่า
จะไปทำไมเมาอยู่จะไปทำไมเมาอยู่
โบไม่ได้เมา
โอ้โห
ไม่ได้เมาจริงๆตอนนั้นมันถามแคทดิไม่ได้กินเยอะ
หน้าอย่างนี้แดงเป็นลูกกำลึงเลย
มันหนาวค่ะตรงนั้นอะ
ไปเพื่อ
ไม่ได้เมา
เดี๋ยว
ไปทำไม
ถั่วงอกเขาต้องใส่กับอันนี้ถูกแล้ว
มันจะเตี๋ยวเรือตอนนี้
โบจะใส่ยัง
ถ่ายไอ้แคทหน่อยได้ปะ สภาพมันนะ
ไม่เขาก็
โดนแล้วอย่างนี้
หลังจากที่วันแต่งงานแจ้มีอยู่คนเดียวที่หายไปอ่ะพูดได้แค่นี้อ๋อบอกยังรีไหมไม่มีลุงน้อยอ่ะ
เป็นอยากทำไง ยังไม่บอกเลย
ลุงน้อยป่วย
ไม่หมายถึงว่าการป่วยของคนเรามีที่มาที่ไปทุกที
เอาอีกแล้ว
อ๋อ
คือลมหนาวมันมา2 วัน
ลมหนาวมา
คือมาก็พยายามแบบ ดีใจนะมาแล้วอะไรประมาณเนี้ยมันมาทำให้เราป่วยแล้วมันก็ไป
มา อ๋อ
แล้วกลายเป็นความร้อนเข้ามาแทรกแทน เพราะว่ามาแบบเนี้ยร่างกายคนเรามันรับไม่ได้ไง
ครับ
ก็เลยต้อง
มันช็อกใช่ไหมฮะ
ใช่ช็อกแล้วเป็นกันแทบทุกคนเลยตอนนี้ไข้หวัด
อืม
ใครทำอ่ะ
มากับแน่
อร่อยเหรอคะ อร่อยหรือไม่อร่อยอะคุณ
มาตอนแรกจืด
ชิม
เค็มไหม
พอดีไหม
ชิมแล้วพอดีอร่อยเลยอ่ะอย่าทำท่าอย่างนั้น
ชิมหน่อยสักคำ
อันนี้เป็นสูตรปรับปรุงแล้วนะคะเนี่ย
ไม่เป็นไร ตอนแรกไม่ปรุงกินไม่ได้ค่ะ
ใครปรุง
มาปรุง
ช่วยกันค่ะ
ช่วยกันปรุง
เติมน้ำหน่อย
อร่อยมันจะทำไร ก็อร่อยเค็มใช่ไหม
อร่อย เปรี้ยว
เปรี้ยวสุพีใส่แล้วมันไม่ได้เป็นคนใส่แล้วเปรี้ยวอ่ะ
เอาไปห่อหนึ่งดีกว่า
มันเปรี้ยวเพราะ
น้องรามก็ได้เอาไปห่อให
มันเปรี้ยวเหรอ้
เจเจหน่อยแล้วก็น้ำเปล่าเพิ่มอีกถ้วยหนึ่งเลย
อ๋อวนไม่ได้เนาะ
โอเคครับ
บอกว่ามันเข้มข้นแล้วนะ
ต้องมานั่งคน
เปรี้ยวจากอะไรอะคุณโบ
น้ำมะขามเปียก
ซอสมันหรือเปล่า
กูอยากให้ทุกคนชิมมากๆเลยอะกูอยากให้ทุกคนชิม
มาเอาเนื้อไปด้วย
ที่แม่เขาบอกว่ามันอร่อย
เราว่ามัน ชิมฮะ
มาชิมมา
โบก็ให้ชิมจริงๆเฮ้ยไม่เอาเนื้อเข้าไปมั่ง
แล้วทุกคนเลยรามอะมีช้อนหลายอันเอาไปอร่อยไหมอยากรู้
เป็นไงครับ อร่อยนะเฮ้ย
รามกลับไปไม่มันเปรี้ยวอ่ะมันเหมือนอะไรรู้ป่ะซอสมะขามอ่ะมันเหมือนซอสมะขามตกลงไปอ่ะ
อะไรอันนี้อะไร
รู้ว่าเดี๋ยวพวกเราจะตามลุงน้อยไป
นี่อะไร
บางคนถามว่าลุงน้อยไปไหนลุงน้อยป่วยแล้วคะหลายคนป่วยเพราะว่า
พี่บุ๊กก็ป่วย
เอาไปอะไรอ่ะ
เจ็บคอ
เออทำไมเจ็บคอหมดเลยอ่ะ
อากาศเปลี่ยนไงก็บอกอากาศเปลี่ยน
มาคนใจเย็น
รู้ว่าบางทีอ่ะ
บางทีอะไร
มาก็ระเบิดหนักไปหน่อย
อากาศมันเปลี่ยนก็บอกไปแล้วตั้งช่วงแรกรายการไงว่าลมหนาวมา2 วัน
ทำไม
ตอนนี้ยังไม่หนาวหรอตอนนี้ก็หนาวอยู่นะ
ห้องพิเศษไม่มีแล้วเต็ม
อุ้ยอยากมาให้กินอะไรเกาหลีเกาหลีนานแล้วนะ
ใช่อร่อยนะ
นานละ อยากกินไส้ย่างไหม
ปิดเลยปิดเลย
อยากกินแต่อยากไปกินที่เกาหลีอะ
อีกรอบไหม
อย่าไปเลยเกาหลี
ต่อให้เราสั่งยังไงก็ไม่ค่อยเหมือน
เกาหลีอย่าไปเลย
ต้องไปกินที่ทองหล่อที่กอบชาง
โอ้โหแต่นั้นโคตรแพงอ่ะโอ้โหแต่นั้นโคตรแพงอ่ะ
กอบชาง
เอา ก็ไม่เป็นไรช่างมัน
ที่แพงอ่ะคือถามว่าแพงไหมมันก็แพงจริงๆแต่ว่าแพงในที่เนี้ยก็คือต้นทุนเขานั่นแหละ
จะ
ใช
เพราะ
เหมือนนะ
่
ว่าไส้ในไทยผมไม่รู้ว่าทำได้ไหมอ่ะ
จะเหมือนเลยอ่ะ
เพราะว่ามันชิ้นประมาณ15 ชิ้นอ่ะ500สุธีตกใจอ่ะช่วงนั้นอ่ะ
15 ชิ้นไม่ใช่ยาวๆนะคือตัดแล้ว
ตัดแล้ว มันอาจจะแพงไงเพราะเราไม่รู้ว่ากรรมวิธีในการทำเป็นยังไง
แต่ที่เกาหลีคือถูก ใช่นะ
ค่าเครื่องก็น่าจะพอกัน ถ้าต้องบินไปกินที่นู่น
ถ้ารวมเครื่องอ่ะพอๆกันแต่ถ้านับราคาถูกกว่า
รู้ป่ะไปเกาหลี5 วันโบกินไปแล้ว3 วันอะร้านเดิมด้วยนะ
นี่ค่ะ ไปค่ะ อันนี้พริกกับน้ำมันงากับเกลือ
เราถือให้ไหม
โหเธอกินเลย กินเลยกิมจิ
รักไม่รักลูกหมูจะมาใหม่
อร่อยเกินว่ะ
กินกินกิน แล้วอร่อย
ตอนแรกอะอาหารเกาหลีอะ fever มากนะในไทยอะแต่ตอนเนี้ยอะไรที่กำลังมาแรงวะ จีนคือจีนมาแซง
และอาหารไทยอ่ะ
เกาหลี ตอนนี้อะไรนะ
อาหารไทยอยู่ตลอดอยู่แล้ว
อาหารไทยยืนหนึ่ง
เรียง
อาหารไทยยืนหนึ่งก็คือติดใจคนไปแล้วทั้งประเทศ
อืม
ไอ้ผักอันนี้เผ็ดเผ็ดนะ
อืม
พริกค่ะพริกค่ะ
เออ
กินยังไงไม่รู้ว่าผักอะไร
จะบอกพริกนั่นแหละไงพวกตลกไหมแคท แคทขำไม่หยุดเลยไม่ปกติไอ้นี่มันไม่เผ็ดนะ
พริกเกาหลีไม่เผ็ดพริกไทยอะเผ็ด
อ่ะ
อ้าว พอ
อ่ะลอง
เอาเนี่ย
แป๊บนึงนะแค่
อร่อย
เฮ้ยเขารู้กันยังลุงน้อยไม่สบายอ่ะ
รู้แล้วนะบอกแล้ว
เนี่ย
อ๋อบอกยังรีไหมไม่มีลุงน้อยอ่ะ
ลุงน้อยป่วย
บางคนถามว่าลุงน้อยไปไหนลุงน้อยป่วยแล้วคะเฮ้ยเขารู้กันยังลุงน้อยไม่สบายอ่ะ
เดี๋ยวผมเปิด
อุ้ย
กินได้ป้าถูก
กินได้นะ แป๊บนึงเดี๋ยวเลือกชิ้นให้
มีแค่นี้เหรอหมูอ่ะ
มีอีก
มีอีก
มีอีกอ๋อ
มีอีก อ่ะเกียม
น้ำจิ้มกับอะไรอ่ะ
น้ำนี่ไง
ใครทำน้ำจิ้มนี้
บีบเอา ใครก็ไม่รู้บีบเอา
กินอย่างนั้นแหละ ต้องอย่างมากไหม ผักเยอะ
อร่อยอ่ะ
นี่ครับ อุ้ยโดนอะไรอ่ะ
ร้อนไง
เจ็บคอ
ค่อยๆกินก็ได้
เข้าไปเลย
อ๋อ
นะเป่าวิธีใหม่
เผาร้อน มา
นั่งดีๆไหม นั่งเรานั่งดีๆอ่ะ
มันห่างไง
เราเละเทะแล้ววันนี้
มาครับไม่ได้ซูนานแล้วอ่ะ
มันซูไม่เป็นนะซูไม่ได้
เราดูดีๆอ่ะ
มาซูได้แค่ครึ่งเดียวไม่ถึงครึ่งอ่ะ
อร่อยมาก
โบเบาๆครับ
เหมือนนั่งกินมาม่านะ เขาบอกเขาไม่สบาย คือไม่สบายนี่กินได้ด้วยเหรอ
กินได้เลยหิวอ่ะต๊อกต๊อกทำมาจากอะไรสุ
ฮะ ต๊อก ต๊อกทำมาจากนาฬิกาต๊อกทำมาจากนาฬิกา
ต๊อกต๊อกต๊อกอะ
ใช่เปิดประตู
นั่นมันก๊อกก๊อกก๊อก ตั้งชื่อจีนให้เธอไหมสุ
ชื่อจีนคืออะไร
ชื่อจีนแม่ตั้งชื่อจีนให้สุหน่อยดิ
ชื่อจีนอ่ะเฮียมันอะไรนะช้างลิ้ม
ช้างลิ้ม
แล้วเธออ่ะ
บัวป่วยสอบไอ้ป่วยเตียง
มีทุกคนนะ
อ๋อแล้วแจ้ป่วย สอบ
ป่วย บัวป่วยเสียง
อ๋อ
ไอ้บิวป่วยสอบ
แล้วมาฮะ
มากิมหวยมากิมหวย มาตั้งให้แต่ว่าไม่รู้อะไรอ่ะจำไม่ได้
อ่ะเอากงชื่ออะไรวะปะจัว ใช่ไหม
โอ้
ไม่อะกงชื่อ เวลาโบใส่บอกชอบบอกว่าขอใส่ให้นางจุงเฮงแซ่เอี้ยนางปะจัวแซ่ปึง
ผิดหมดเลยมึงใส่ให้ใครละ
แล้วจะเอากงชื่ออะไร น่ะลืม
อาม่าชื่อชุงเฮงแซ่เปิง
แซ่อีแซ่เตี้ยแซ่เปียะเปียะ
แซ่เปิง
มาแล้วตบโบค่ะ
อากงชื่ออาจัวแซ่เปิง
ใช่จัวโบจำได้แสดงว่าที่โบใส่ไม่เคยถึงเลยปะเนี่ยโบสลับนามสกุลกัน
อาจัวแซ่เปิงชุงเฮงแซ่เปิงเอาวอแซ่อะไรมาเราไม่ถามอ่ะ
แล้วเมื่อกี้แม่ไม่ได้พูดแซ่เดียวกันด้วย
แล้วถ้าแซ่ดังๆนี่คือแซ่อะไรครับ
ต้องฟาดไง
ฟาด
แม่กินตับถังย่างมานานแล้วเนี่ย แต่เข้าใจนะทำไมพวกแบบคนเกาหลีอะไรเขากินแล้วไม่เขาไม่อ้วนเขาเดินเยอะมากนะแต่โบไม่ค่อยได้ขยับตัวเลยวันๆอ่ะ
รถส่วนตัวไม่ค่อยใช้กัน
มาถึงไม่ไป <laughs> ไม่ได้ที่เดินใกล้ๆอยู่ทีโอ้โหเดินที่นู่นตลาดบางบอนเซ็นทรัล
แต่ตอนพวกผมไป ตอนที่มาไม่ได้ไปอะฮะ เดินวันละ10 โลเนาะ
ใช่
รู้ว่า10 โลคืออะไรวะ10 โลให้ทายคือตั้งแต่ตรงไหนถึงตรงไหน
ตั้งแต่เซ็นทรัลไปถึงนู่นน่ะลาดพร้าวอ่ะ
ถ้าพูดขนาดนี้ต้องไม่ต้องทาย
ก็คือเดินไปกลับที่เซ็นทรัล
10 โลคือตั้งแต่ลงทางด่วนนะจนถึงบ้านเราคือ10 โล
ใช่มันไกล
เดินอย่างนั้นทุกวัน
แล้วถึงไม่อยากจะไปไง
ใช่ไหมอายุเยอะแล้วไง
ใช่
ถ้าสิงคโปร์แบบ เนาะเย็นเหมือนเกาหลีอ่ะโอ้โหน่าเดินมากประเทศเนี้ย
คือเย็นได้แต่ไม่ต้องเย็นขนาดแบบหิมะตกเนี่ยตาย
ต้องอินเสิร์ตรูปมา
โอ้โห
เกือบหาไม่เจอว่าแม่พรางตัวแล้วแบบ
คือไอ้บิวบอกนี่คือมาม่าที่แบบหนาวมากไม่ให้รอด
ขนาดตายังไม่เหลือยังใส่แว่นสีดำมา
แล้วก็
เรานั่งอยู่เงี้ย แกนั่งทรมานจริงๆนะหน้าแกอะ
นั่งในรถนะปิดหมดอ่ะ สุธีเคยให้แม่รอไหม
อีกแล้วอะ
รอ
แบบให้แม่รอ
เคย รอกลับบ้านเงี้ยไม่
แล้วไม่ไปอ่ะ
สไตล์ม้ามันมี
เคยนะ
ไม่มีนะไม่มีฮะ
ประมาณนี้แหละ
ไม่เคยฮะ
เป็นแม่คนหรือแม่ไก่ครั้งนี้
แบบ แม่คนสมมติเย็นอ่ะวันเนี้ยตอนเช้าอ่ะนัดกันว่าเดี๋ยวเย็นเนี้ยแม่ทำกับข้าวรอนะแล้วเดี๋ยวลูกกลับมากินนะแล้วตอนเนี้ยลูกใน
นัด
feel แบบว่าติดเพื่อนอ่ะ
ใน feel
เรื่องจริงหรือเปล่ามะ
อ่ะเป็นเขาเล่ามาท่านเล่ามาเราก็เล่าไป
อ๋อโอเคครับ
ดีอันนี้ยังในแบบมุมโอเคนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นมุมที่มาไม่ไหวแล้วเขาเล่ามากูเล่าไป
ใช่ ไม่
ไม่ม้าเป็นคนใจเย็นไม่ม้าเป็นคนใจเย็น
ก็คือมาฟัง <laughs> เนี่ย ที่พ่อแม่รอเรากินข้าวอ่ะแล้วเราไม่มาถ้าสุธีเป็นพ่อเป็นแม่สุธีจะทำไง
ก็แค่เก็บแล้วก็เอาไปล้าง
เสียใจฮะ
เอาดี
ก็อาจจะแบบน้อยใจ
ก็แค่แบบน้อยใจ
อาจจะน้อยใจ
พ่อแม่ก็อาจจะเหมือนเพื่อนแหละเราสนิทกันแล้วเราไม่มาเราก็รู้สึกน้อยใจ
แบบนัดกันแล้ว
ไม่ใช่แล้วมันจะเป็นอย่างนั้นซ้ำๆๆๆๆเป็นอาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์อะ
อุ้ยถ้าเป็นอย่างนั้นไม่ทำให้แล้วไงทำไมถึงยังทำให้อีก
อืม
เราต้องจำตั้งแต่ครั้งที่สองแล้วนะ
โทรไม่ได้ก่อน
มึงไม่กินมึงบอกกูจบ
ไม่ใช่มันไม่ใช่ feel นั้นนะสุธี
อ๋อ
มันคือเป็น feel ที่แม่กับลูกรักกันมากแล้วก็อยู่กันสองคนคือเป็นลูกสาวอะแล้วติดเพื่อนไงตื่นเช้ามา
ครับ อืม
ลูกสาวชื่ออะไรเนี่ยไม่ได้ชื่อโบเนาะลูกสาวชื่ออะไรเนี่ยไม่ได้ชื่อโบเนาะ
ไม่ได้ <laughs> ตื่นเช้ามาก็คว้ากระเป๋าเป้อะ
ไปเรียนใช่ไหม
จะไปเรียนแล้วตอนนี้
อืม
แล้วแม่ก็จะยืนอยู่แล้วบอกว่าลูกจะไปแล้วเหรอลูกจะกลับมากินข้าวไหมเดี๋ยวแม่ทำไว้ แล้วลูกตอบว่าไงป่ะแม่จะอะไรนักหนาเนี่ยแค่กินข้าวอ่ะ
เอ๊ะสนิทกันเหรอ
โอ้โหก็มีกันอยู่สองคนก็บอกแล้วว่ามีคนสองคนอยู่ในป่าอย่างเงี้ยสองคน
แล้วทำไมพูดกันอย่างนั้นล่ะ
เล่าให้ฟังใน feel ที่เขาเล่ามาเราก็เล่าไปแม่จะอะไรกับหนูนักหนาเนี่ย กินข้าวอ่ะกินเมื่อไหร่ก็ได้ทำไมจะต้องถามได้ทุกวันทุกวันอะไรประมาณนี้ไงแล้วก็แม่ก็เลยถามว่าลูกจะกลับวันไหนจะกลับยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ถามอีกแล้วอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวจะบอกแล้วกันถ้าจะกินจริงๆก็คงจะเป็นอาทิตย์หน้าแหละ
อืม
ลูกสาวบอก
รอกินข้าวเย็นอย่างเงี้ย
ไปโรงเรียนเหรอ
ไปเหมือนไปเรียนแล้วแบบไปอยู่หอกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แม่ก็อยากได้คำตอบว่าอยากกลับมาวันไหนจะกลับมากินวันไหนแม่อยากรู้วันอาทิตย์หน้าแล้วกันแม่ก็คือแม่ก็รอผลสุดท้ายก็ทำกับข้าวแทบทุกวันแล้วก็ไม่มา
อืม แล้วแม่เขาไม่รอแบบค่อยทำอาทิตย์หน้า
ไม่รู้ แกก็ทำรอเนาะไม่รู้วันไหนอะไรอย่างเงี้ยแกก็ไม่ได้กำหนด
ครับ
ก็ต้องว่าแม่นิดนึง
แต่ก็รอเกินไปไง
พอนัดวันแล้วฮะค่อยไปทำวันนัดก็ได้
ไม่ทำไมไม่นัดล่ะ
ก็ใช่ไงก็ใช่ไง
คดีพลิกว่าเรื่องเนี้ย
พอสมมติกลับวันพฤหัสแน่นอนแล้ววันนี้คือแน่นอนแล้ว
ใช่ถ้าวันนี้นัดกันแล้วแม่ลูกไม่กลับเนี่ยเอาแน่โอเค
แก ก็เหมือนกับแกรักแล้วแกรอไงเข้าใจปะคือลูกคนนี้เหมือนจะโผล่มาวันไหนก็ไม่ได้บอกไงว่า
อืม
คือแกบอกอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าก็ไม่รู้วันไหนเขาไม่ได้นัดวันกันไงอาทิตย์หน้าละกันแม่ก็เลยทำทุกวันเลย
ครับ
ทำทุกวันกับข้าวจะเพียบทุกวันเลยแล้วก็วันสุดท้ายของวันอาทิตย์หนึ่งอ่ะก็คือวันศุกร์วันเสาร์อะไรเงี้ยแกก็จะเต็มที่เลยมาแน่เสร็จแล้วก็รอรอแล้วรอแล้วรอจนมืดมืดเสร็จแล้วแกก็ฟุบไปกับโต๊ะแล้วตอนนี้ลูกกลับมา แล้วบอกเอ้ยเพราะ ฮะ
เขาชอบกิมจิ
อ่ะ
ขอบคุณครับ
ลูกคนนั้นชื่อเพชร
ขัน
ใครล่ะ
เรื่องใครเรื่องใคร
ของม้า
มีที่ไหนแล้ว
สุธี
ไม่ของเราอยู่นี่
ของนี่นี่
ของเธอ
ไม่มีถ้ามีมันจะขึ้นมาแล้ว
มันมีจะส่งไอ้นี่มาไอ้ที่คนที่ชอบ
ชิบหายแล้ว
อะไร
วันนี้โบไปไหนเนี่ยแจ้ทักมาว่าออก5 โมงนะวันนี้
ใครล่ะ
ออกอะไร
กับใคร
ไปไหนอะ
นั่นนี่คือ4 โมงให้4นั่นนี่คือ4 โมงให้4
กับใคร
ไปไหน
แรงกว่า
กูไม่เกี่ยว
ฮัลโหลไปไหนเนี่ยเอ้าไม่เห็นมีชุดมาเลยโอเคโอเคโอเค
ไปไหน
อะไรไปไหน
ไปอีเวนต์
อุ้ยอีเวนต์อะไรอ่ะอุ้ย
ถ้าทำไมไม่บอกอ่ะ
ไม่รู้ไม่มีเลยโบน่าจะไม่ได้บอกแพท
แล้วทำไงต่อ
ก็ไปแล้วแหละก็ไปแล้วแหละ
ไม่ปิดคลิปก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอยู่สองคนให้โบไป
แต่สุธีไปด้วยดิ
ไปไม่ได้
ไม่เดี๋ยวโบแต่งตัวเสร็จแล้วสุธีไปด้วย5 โมงครึ่ง
งั้นเราไปขับรถให้เธอแล้วเราหาที่พักแถวนั้นอะ
ตัวจะพักตรงนั้นเลย
เดี๋ยวหาที่นวดแถวนั้นอะ
ที่พักไปกี่วัน
แต่งตัวน่าจะไม่ทันอะ
โบไปแล้ว
อุ้ยตายแล้ว
เดี๋ยวขับไปส่งก็พอ
เพื่อนคะมันเกิดการอุบัติเหตุเกิดขึ้นถ้าเราไม่ได้ลงตารางงานนี่คือแย่เลยนะคะ
ทำไมไม่บอกแพทไว้เล่าลืมเลยค้างไว้ก่อนนะเรื่องที่มาเล่าอ่ะ
เรื่องอะไรฮะ
เอาที่จะจบไม่จบนะไอโบไม่อยู่ไง
อ๋อเอาจบได้เลยนะมา
จบได้เลยใช่ไหมสุธีอยู่ใช่ไหม
ใช่ฮะ
เอาก็เล่าต่อเนาะ
เล่าต่อเราเล่าไปฮะ
ไม่ก็คือตอนไหนแล้ว
ตอนลืมไปหมดเลย ตอนวันพฤหัสแบบนัดกับลูกไว้
เสร็จแล้วก็รอแล้วรอแล้วรอจนมืดมืดเสร็จแล้วแกก็ฟุบไปกับโต๊ะแล้วตอนนี้ลูกกลับมากลับแล้วแล้วมายืนอยู่หน้าบ้านแล้วอยู่ดีไปบ้านมืดก็มายืนอยู่หน้าบ้านแล้วแบบทำไมบ้านมืดจังอะไรนะก็เลยแม่หนูกลับมาแล้วนะอะไรประมาณนี้แม่แม่อยู่ไหมคะแล้วก็เดี๋ยวกลิ่นกับข้าวก็โชยเข้าจมูกโอ้โหมันเป็นรสมือที่แบบมันต้องอร่อยแน่ๆเลยที่แม่ทำอะไรประมาณเนี้ยเขาก็เดินเข้าไปแล้วแม่เขาอะฟุบอยู่ที่โต๊ะเนี่ยอาหารนะมันเขานอนฟุบอย่างเงี้ย
เหมือนนอนหลับเฉย
แล้วตอนเนี้ยเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นสะกิดแม่แม่หนูกลับมาแล้วแม่แม่ไม่เป็นไรคะอะไรประมาณเนี้ยแต่แบบมันเหมือนกับเกิดอะไรขึ้นสักอย่างหนึ่งที่แบบแม่เหมือนกับเป็นลมหรืออะไรเงี้ยแต่ว่ามาก็นึกว่าตอนแรกที่เข้าไปดูก็นึกว่าเขาตายแล้วไงปลุกไม่ตื่นแล้วตอนนี้ลูกก็เลยบอกแม่หนูกลับมาแม่เป็นไรคะแล้วแม่เราก็กอดแม่แล้วร้องไห้ร้องไห้เสร็จแล้วแม่ก็ไม่ตื่นแล้วเขาร้องไห้แล้วน้ำตาเขาอะหยดลงไปที่ หน้าแก้มอะไรสักอย่างอะแล้วแม่ กลับมาแล้วเหรอลูกแม่รอจนหลับไป แม่รอจนหลับไปเกือบแล้วอะแม่เหมือนกับในความคิดของลูกอะคือแม่ตายแน่ๆคือเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นแล้วตัวก็
ก็คือลูกร้องไห้เลย
โอ้ร้องไห้แบบแม่ต่อไปนี้หนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วอะไรประมาณเนี้ยแล้วเนี่ย ชอบให้แบบทำอะไรให้มันแบบสายเกินไปอะ
ถ้าเรารับนัดใครหรือว่าสัญญาอะไรกับใครแล้ว
ทุกคนต้องไป
ก็ต้องทำตาม
ถ้าไม่ไปก็ต้องโทรบอก
โอเคนะครับ
โอเคประมาณนี้ค่ะ
วันนี้เราก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูครั้งหน้าว่าเราจะทำอะไรให้กินหรือเราจะพาไปทำคอนเทนต์อะไร
ที่ไหน
ที่ไหนใช่
ก็ ฝากติดตามช่อง bowkanyarat ด้วยนะคะเพราะว่า อยากให้เราไปไหน อยากให้เราไปกินอะไรเราก็จะตามไป
สำหรับวันนี้
ก็
ขอลาไปก่อนนะฮะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะฮะ ทั้งช่องม้าน้อยแล้วก็ช่องสุธีแล้วก็ช่อง bowkanyarat
ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามช่องเราทุกช่องเลยค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ